สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมดรวิชัย ว่องศิลป์วัฒนา Business Network Guru ครับ วันนี้เราจะมาพูดต่อนะครับ ถึงเวทมนต์แห่งคำว่า Apple ซึ่งเป็นที่มาของสูตรการขายของ Apple เราพูดถึง A P P ไปแล้ว วันนี้พูดถึงตัว L นะครับ ตัว L คือ listening ครับ ความลับของ listening ของ Apple มีอย่างมากทีเดียว เขาจะฟังปัญหาและความห่วงกังวลของลูกค้าเป็นหลัก เขาจะไม่ฟังทำนองว่าลูกค้าจะซื้ออะไรนะครับ เขาจะฟังเพื่อแก้ปัญหาความห่วงใยและความความกังวลของลูกค้าเป็นหลักเสมอ ด้วยหลักการของ Oasis ของ สาม อี สาม อี ดังกล่าวมีอะไรบ้าง Oasis อันแรกนะครับ Oasis ก่อนนะครับ Oasis แปลว่าเป็นบ่อน้ำในทะเลทราย ซึ่งลูกค้ามาเจอแล้วลูกค้าที่หิวน้ำมาเจอ Oasis เนี่ยจะรู้สึกปลื้มมากๆเลย เขาบอกต้องทำให้เป็น Oasis ให้ได้ Oasis แห่ง สาม อี นะครับ Oasis อันแรกว่าด้วยเรื่อง Oasis and Encouragement ครับ ก็คือการสร้างกำลังใจให้ลูกค้าสนใจในสินค้า เมื่อเห็นสินค้าก็มีความกระตือรือร้น มี encouragement ที่จะสนใจในสินค้าเหล่านั้น เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย ลูกค้าเห็นสินค้าเห็นการนำเสนอเห็นอะไรแล้ว ลูกค้าเมื่อมีการรับฟังลูกค้าอย่างดี ลูกค้าจะเกิดการ encourage ก็คือการทำให้ลูกค้าพูดออกมานะครับ ถึงความต้องการที่แท้จริงของตัวเองนะครับ ข้อต่อไป E ตัวที่สองก็คือ empowerment การ empower คือการให้ลูกค้าเป็นคนเลือกตลอดเวลานะครับเราจะไม่มีการบังคับให้ลูกค้าซื้อสินค้าตัวนั้นตัวนี้ ไม่มีการยัดเยียด ไม่มีการนำเสนอเพื่อขายอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ encouragement ตามด้วย empowerment และสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการสร้าง E ตัวสุดท้ายคือ excitement นะครับ excitement ก็คือลูกค้าต้องเข้ามาในร้านแล้วรู้สึกสนุกตื่นเต้นเสมอนะครับ มีเรื่องเรื่องเล่าว่าลูกค้าที่เข้ามาในร้าน Apple แล้วจะจากไปด้วยความสนุกสนานและตื่นเต้นเสมอ Apple ไม่สนใจว่าของจะขายได้หรือไม่อย่างไร เพราะมันมีความสัมพันธ์กันอย่างยิ่งระหว่างความประทับใจความสนุกสนานและตื่นเต้น กับการที่ลูกค้าจะไปบอกต่อ กับคนอื่น ทั้งที่คนที่เข้ามาไม่ซื้ออะไรเลย แต่สำคัญว่าเขาจะไปบอกต่อกับคนอื่นอย่างไร อันนี้สำคัญกว่าครับ เพราะการบอกต่อของลูกค้าจะทำให้ลูกค้าผลิตลูกค้าตามมาอีกหลายต่อหลายคน แม้คนที่ไปบอกต่อไม่ซื้ออะไรในวันนั้นเลยก็ตาม นี่คือความลับที่ Apple ใช้มาตลอดเวลา แม้แต่ท่านนะฮะเซอร์ริชาร์ดเบรนสันซึ่งเป็นประธานของบริษัท Virgin Airlines นะครับ ก็เคยบอกไว้ว่าลูกค้ามาหาเราไม่ใช่เพียงเพื่อเข้ามาซื้อของ หรือรับบริการ อันนั้นไม่ใช่ประเด็นหลัก ลูกค้าต้องเข้ามาแล้วรู้สึกสนุกกลับไป อันนั้นคือประเด็นหลักของธุรกิจของท่านเซอร์ริชาร์ดเบรนสันพบกันครั้งต่อไป กับ Business Network Guru ครับ